6 เทคนิคนี้เป็นวิธีการหย่านมแม่สำหรับคุณแม่ที่ต้องไปทำงาน หรือว่าต้องให้ลูกกินนมผสม มีเทคนิคอันไหนมั่งที่คุณแม่สามารถทำได้ไม่ทรมานจิตใจทั้งตัวคุณแม่และลูก วันนี้ไปฟังกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะ มาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอด แล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะ วันนี้จะพูดถึง 6 เทคนิคในการหย่าน้ำนมแม่ที่จะไม่ให้ปวดใจทั้งตัวแม่แล้วก็ตัวลูกนั่นเองค่ะ การหย่านมนะคะ เป็นสิ่งที่ลูกของเราจะต้องเจอนะคะ ไม่ว่าคุณแม่นั้นจะฟูลไทม์ในช่วงลาคลอด 3 เดือนแรก หรือบางคนแค่เดือนครึ่งเราจะต้องกลับไปทำงานแล้วนะคะ หรือบางคนต้องไปต่างจังหวัดต่างประเทศก็มีนะคะจำเป็นที่จะต้องให้ลูกกินนมผสมกินนมจากขวดต่อนะคะ เราจะมีวิธีหย่านมอย่างไรบ้างนะคะ เทคนิคที่1นะคะคือให้ลูกกินนมให้อิ่มนะคะ ในช่วงที่ลูกหิวเนี่ยไม่ว่าจะกินนมแม่นะ หรือว่านมผสมในช่วงนั้น ในมื้อนั้นกินให้อิ่มนะคะ ลูกจะได้ไม่ร้องกวนจะได้ไม่หิวบ่อยนั่นเองค่ะ เทคนิคที่2นะคะ เมื่อเราป้อนนมผสมให้ลูกหรือว่าป้อนนมจากขวดก็ได้นะคะ นมแม่อาจจะเก็บสต็อกเวลามาให้ลูกกินใส่ขวดให้กินเนี่ย เมื่อให้ลูกกินนมจากขวดหรือนมผสมเนี่ย คุณแม่ต้องเสมือนให้ลูกกินนมแม่ กอดอุ้มท่าให้นมแม่นะคะ อบอุ่นพูดคุยทำกิริยาทุกอย่างนะคะ เหมือนเราป้อนนมจากอกของคุณแม่ ลูกจะได้ไม่รู้สึกแตกต่างมากนั่นเองค่ะ เทคนิคที่3นะคะ ก็คือให้สลับมื้อนะคะ ในการกินนม มื้อแรกอาจจะเป็นนมแม่ก่อน มื้อต่อไปอาจจะเป็นนมจากขวดนมผสมนะคะ มื้อถัดไปถึงเป็นนมแม่ในช่วงแรกๆ แนะนำว่าให้สลับมื้อก่อนนะคะ หรือในช่วงแรกๆคุณแม่อาจจะผสมนมแม่กับนมผสมใส่ขวดเดียวกันก็ได้ แต่เน้นย้ำนะคะว่าในช่วงแรกเท่านั้นไม่แนะนำให้ผสมต่อไปเรื่อยๆนะ กินแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอาจจะให้สลับมื้อนะ มื้อแรกนมแม่ มื้อ2นมผสม หรือจะผสมใส่กันก็ได้ในช่วงแรก แล้วค่อยลดปริมาณนมแม่ลง เพิ่มนมผสมจากขวดมากขึ้นก็ได้ค่ะ แล้วก็เทคนิคที่4นะคะ ก็คือให้ลดระยะเวลาหรือว่าความถี่ในการกินนมแม่ลดลง เช่นสมมติว่าลูกของเรากินนมแม่ 3 เวลาช่วงกลางวันนะคะ เราอาจจะ 7 โมงเช้านะคะ แล้วก็ให้อีกทีตอน 11 โมง อีกทีตอนบ่าย 3 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ระหว่างนั้นก็อาจจะเป็นนมผสมนะคะ จากขวดสลับก็ได้ พยายาม ลดนะคะ ระยะเวลาของนมแม่ลงจากวันหนึ่ง3มื้อก็เหลือ2มื้อเหลือมื้อเดียวนะคะ คุณแม่ค่อยๆลดลงเนาะจะได้ไม่ปวดใจทั้งตัวคุณแม่และลูก แล้วก็วิธีที่5นะคะ ก็คือควรให้ลูกหย่านมนะคะ หย่านมแม่เนี่ยในช่วงอายุที่เหมาะสมหรือเมื่อมีความจำเป็นจริงๆนะคะ ไม่ใช่บางคนกลัวตัวเองนมเหี่ยวนมยานนะคะ ไม่ให้นมต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะ เพราะฉะนั้นควรจะหย่าเมื่อความจำเป็นคือต้องกลับไปทำงาน ต้องไปต่างจังหวัด นะคะ หรือว่า ช่วงกลางวันไม่สะดวกให้กลางคืนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะการหย่านมแม่คือให้เน้นย้ำว่านมแม่ดีที่สุดกินจากเต้าได้ยิ่งดี แต่ถ้ามีความจำเป็นต้องหย่าก็ควรจะหย่าให้ถึงวัยที่เหมาะสมนะคะ แล้วก็มีความจำเป็นเป็นหลักนั่นเองค่ะ แล้วก็เทคนิคที่ 6 นะคะ เมื่อ ลูก กินนมผสมนะคะ เมื่อลูกหิวนมเนี่ย คุณแม่ ออกห่าง นะ ให้คนอื่นมาป้อนนมผสมแทน ไม่ใช่ตัวของเราป้อนเองนะคะ เพราะงั้นลูกก็อยากพยายามหาเต้าของคุณแม่ถ้าลูกหิวนมล่ะคะ ให้คุณพ่อมาป้อนนมผสมจากขวด หรือให้พี่เลี้ยง หรือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายมาป้อนก็ได้ แต่ระหว่างที่แม่หิวนมเนี่ย เราก็เล่นด้วยกันปกตินะคะ สายสัมพันธ์ดีเหมือนเดิม แต่เมื่อไหร่ที่ถึงเวลา กินนมนะ หรือว่าถึงเวลาลูกหิวนม คุณแม่ออกห่างนะคะ อย่าให้ลูกเห็น แล้วก็ให้คนอื่นป้อนนมแทนนั่นเองค่ะ นี่คือ 6 วิธีสำหรับการหย่านมแม่นะคะ โดยที่ไม่ปวดใจทั้งคุณแม่และคุณลูก แล้วก็ถูกวิธีด้วยนั่นเองค่ะ ข่าวดีนะคะสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์มือใหม่ และก็คุณแม่ที่คลอดลูกมือใหม่นะคะ ไม่มีความรู้ไม่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงดูลูก โค้ชเปิดคอร์สออนไลน์คุณแม่ดูแลครรภ์และคุณแม่ดูแลลูกนะคะ มีสอนให้ความรู้ในกลุ่มปิดตั้งแต่แรกเกิดถึง 1 ปี มีไลน์นะคะ ถามตอบปัญหาอาการที่สงสัยระหว่างการตั้งครรภ์หรือระหว่างการเลี้ยงดูให้สำหรับคุณแม่ด้วย ถ้าคุณแม่ท่านไหนสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมถามที่ inbox เพจโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อน พบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ